สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วบ้างครับ วันนี้มาแจกของ วันนี้จะมาสั้นๆนะครับ มาสั้นๆมาแป๊บเดียวนะครับ มาแจกของ ใครอยากได้ของฟรีนะครับ ใครชอบของฟรี ใครชอบของแจกนะครับ เข้ามากันนะครับ ผมมาแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำอย่างอื่นต่อแล้วนะครับ ลืมไปว่ามีของอร่อยอยู่นะครับ ที่เอามาแจกได้นะครับ แต่ยังไม่ได้แจกสักที ตอนแรกว่าจะทำคลิปนะครับ ไปไปมามาไลฟ์สดเลยดีกว่า <laughs> ไลฟ์สดเลยดีกว่านะครับ ไลฟ์สดแจกของ เข้ามากันหรือยังครับ เข้ามาแล้ว ฝากเช็คเสียงนะครับ น่าจะได้ยินแหละนะ เช็คบ่อยแล้ว ถ้าไม่ติดขัดอะไรแล้วก็ไม่เปิดพัดลมเยอะ มันก็ไม่น่าจะมีเสียงรบกวนแทรกมาก ถูกไหมครับ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นหน่อย พิมพ์ชื่อเล่นหน่อย พิมพ์ชื่อเล่นหน่อยนะครับ ได้ยินชัดเจนพิมพ์หนึ่งให้หน่อยนะครับ
สักทีเหอะ
มาแจกของนะครับ แจกของ เดี๋ยวนะ <laughs> ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อีกไม่นานนะครับ ผมจะเลิกไลฟ์สดใน อีกไม่นานผมจะเลิกไลฟ์สดใน Facebook นี้แล้วนะครับ แล้วก็จะไปไลฟ์สดในเพจแทนนะครับ แล้วในเพจมันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ ดังนั้น ได้ยินนะครับ พี่สุพิชาเข้ามาแล้ว
ดีกว่า ไลฟ์สดเลยดีกว่านะครับไลฟ์สดแจกของ เข้ามากันหรือยังครับเข้ามาแล้ว
พี่สุพิชาสวัสดีนะครับ
ฝากเช็คเสียงนะครับ
พี่สุพิชาหน้าคุ้นๆมาก เป็นทีมงานผมไหมครับ
ถ้าไม่
เป็นทีมงานผมที่รอผมสอนหรือเปล่าครับ ในไลน์ไหม
สวัสดีคนเข้ามาด้วยนะครับพิมพ์ชื่อเล่นหน่อย
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่ได้ sales page ยังครับ หรือว่าผมจำผิด อ้าว เมาส์หลุดนะครับ สักครู่นะครับ โอเค มาสั้นๆนะครับ มาสั้นๆ มาแจกของ อ๋อ ใช่ค่ะ นั่นไงว่าแล้ว <laughs> พี่สุพิชา ชื่อในไลน์ก็ชื่อสุพิชาไหมครับ พี่ได้เข้ากลุ่มเรียบร้อยยังครับ แล้วก็พี่รัชนีกรนะครับ สวัสดีครับ มาใครชอบของแจกนะครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลย มีแจกให้จำนวนจำกัดนะครับ พี่สุพิชา พี่สุพิชาก็มารับของแจกได้นะครับ พี่รัชนีกรด้วยนะครับ ให้บริษัทส่งตรงไปที่บ้านเลย นี่คือ ร้อนมาก <laughs> ไลฟ์สดแบบว่าไม่เปิดพัดลมนะครับแล้วก็ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดอะไรทั้งนั้น เสียงจะได้คมชัดนะครับ ตัวที่ผมแจกนะครับตัวที่ผมแจกเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่เอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปแช่ตู้เย็นมามันจะได้อร่อยขึ้นนะครับ มีใครรู้จักบ้างครับว่าตัวนี้คืออะไร มีใครรู้จักบ้างครับว่าตัวนี้คืออะไร เห็นชัดไหมเนี่ย ไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอน <laughs> ตัวนี้ใครรู้จักบ้างครับใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักอันนี้บ้าง ใครรู้จักอันนี้บ้างครับ เนี่ยบริษัทก็มาแจกนะครับ เจลลี่ใช่เจลลี่ อิมมูเจลลี่นะครับอิมมูเจลลี่ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เป็นเจลลี่ที่เพิ่มภูมิต้านทานนะครับ เป็นเจลลี่ที่เพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็แจกให้ทุกคนคนละ2ชิ้นนะครับ แจกให้ทุกคนคนละ2ชิ้นจ่ายเฉพาะค่าส่งนะครับ จ่ายเฉพาะค่าส่งนะครับใครอยากได้บ้างครับใครอยากได้พิมพ์อยากได้มาหน่อย ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มาหน่อยครับ ได้ยินมานานแล้วว่าอร่อยผมก็เพิ่งเคย คิดจะลองนะครับคิดจะลองอ๋อมันเป็นตัวแบบนี้ เนี่ยมันเป็นเจลลี่สีแดงนะครับ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานด้วย มันคล้ายๆปีโป้เลย <laughs> มันคล้ายๆปีโป้เลยนะครับ มีวิตามิน B1 B6 B12 วิตามิน D แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เพียบเลยอร่อยจริงใช่ไหมครับใครกินบ้างใครเคยกินแล้วบ้าง พี่รัชนีกรบอกว่าอร่อยจริง พี่ประภาลักษณ์บอกว่าอร่อยมากๆใช่ไหม พี่สุพิชาอยากได้ใช่ไหมครับยังไม่มีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมส่งให้ อร่อยอร่อย มีหลายตัวที่แจกนะครับ มีตัวนี้ด้วยบำรุงสายตา เดี๋ยวไปเอามาให้นะครับ รู้สึกว่าจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวบำรุงสายตานะวีต้าดี วีต้าดีผมให้คุณแม่ทานอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็แจกนะครับบรันโรเซ่นะครับ ตัวนี้ ตัวช่วยผิวขาว แจกเป็นซอง มูลค่า 990 นะครับ แจกฟรี แจกฟรีให้คนละ1ชิ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้อร่อย <laughs> หลานชอบมากๆ ใช่ครับ ใช่ครับ อร่อย อร่อย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ ไอตัวเนี้ยนอกจากอร่อยแล้วนะครับ มันเพิ่มภูมิต้านทานด้วย ไม่เข้มข้นเราไม่นอน <laughs> หลานชอบอร่อยมากนะครับ บริษัทใจบุญใจบุญเอามาแจกให้ฟรีจ่ายแค่ค่าส่งนะครับ แล้วก็คนที่สมัครเป็นสมาชิกก็ทำการตลาดง่ายๆ แบบว่าให้เอาไปแจกด้วยนะครับ ให้เอาไปแจกด้วย ไลฟ์สดแจกแบบผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพอผมไลฟ์สดไปสักพักนะครับ เหงื่อผมจะเริ่มแตกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> พี่สุพิชาส่งที่อยู่มาแล้ว พี่ไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ลบออกก่อนดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนสั่งสินค้าอะไรไปบ้านพี่แบบเก็บปลายทางแย่เลย <laughs> อันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสลับหน้าจอให้ดูนะครับ คนที่สนใจนะครับ คนที่สนใจนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ผมเองนะครับ droprichapp.com นะครับ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะมีปุ่มสีเหลืองนะครับ ปุ่มสีเหลือง ขอรับสินค้าทดลองฟรีนะครับ ให้จิ้มไปตรงนี้เลยนะครับ มีสินค้าทดลองฟรีหลายอย่างเลยนะครับ เนี่ย เว็บนี้นะครับ droprichapp.com แล้วก็มีสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ปุ่มตรงนี้มีเข้าสู่ระบบ แล้วก็มีขอรับสินค้าทดลองฟรีนะครับ ให้กดตรงขอรับสินค้าทดลองฟรี เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอจิ้มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าผมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหน้า Register Agent แล้วก็มี Referral Code นะครับ 1-87-4 เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย เป็นการสมัครตัวแทนนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาตรงนี้ แล้วก็พอถึงข้างล่างสุดนะครับ ข้างล่างสุดตรงข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไข เห็นเมาส์ผมไหมครับ ให้จิ้มตรงนี้นะครับ ให้จิ้มตรงนี้ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เด้งมาหน้านี้ ตอนนี้เนี่ยสามารถ สมัครนะครับ สมัครได้4ประเทศ อ้าว กลับกล้องเฉยเลย เนี่ยนะครับ มีธงชาติประเทศไทย มีลาวใช่ไหมครับ แล้วก็มีกัมพูชา แล้วก็มีอีกอันนึงอะไรเวียดนามหรือเปล่า มันจะมีให้เราใส่ชื่อนะครับ ใส่ที่อยู่ พี่สุพิชากรอกที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ กรอกบ้านเลขที่กับ หมู่ที่ แล้วก็ซอยนะครับ ด้านบน แล้วก็เลือกจังหวัดนะครับ แล้วก็เลือกอำเภอ เลือกตำบล แล้วก็รหัสไปรษณีย์มันจะเลือกให้นะครับ แล้วก็ระบุเพศ วันเดือนปีเกิด ใส่ชื่อ Facebook ตั้งรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตั้งเป็นตัวเลข อย่างน้อยประมาณ6ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ พอใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จนะครับ ให้กดรับ SMS พอใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เสร็จนะครับ พี่กดรับ SMS แล้วมันจะมี SMS เด้งขึ้นมานะครับ เป็นรหัส4ตัว ก็เอารหัส4ตัวกรอกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนถัดไป แล้วก็มันจะเด้งว่ายืนยันการสมัครไหมนะครับ ก็กดยืนยัน คราวนี้เนี่ยพี่จะเข้าระบบได้นะครับ เนี่ยผมล็อกอินเข้าระบบให้ดูนะครับ เว็บไซต์เว็บนี้นะครับ droprichapp.com นะครับ เป็น sale page team นะครับ แล้วใครที่อยากได้ sale page แบบนี้ด้วยนะครับ ผมแจกให้นะครับ ไม่ต้องไปทำเองมูลค่า 35,000 บาทนะครับ เนี่ย ข้อมูลจะเหมือนของผมเลยนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ผู้แนะนำที่ปรึกษาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นรูปพี่ สมมุติว่าพี่สุพิชาอยากได้เว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปพี่ ตรงนี้จะเป็นชื่อพี่ ถ้าจิ้มลิงก์ไปจะเป็น Facebook นะครับ จิ้มลิงก์ตรงนี้จะโทรหาพี่ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Line นะครับ แล้วก็ผมกดเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบเนี่ยนะครับ นี่มีรายได้ขึ้นมาอีก <laughs> เป็น Passive Income เบาๆนะครับ 250แล้วก็ยอดที่ถอนได้นะครับ Cash 3,560 มีสินค้าหลายตัวนะครับ ในแอปเนี่ยมีสินค้าหลายตัว แล้วก็มันจะมีตัวแจกฟรีนะครับ ตัวแจกฟรี เลื่อนลงไปตรงนี้นะครับ เริ่มสั่งสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ จิ้มไปปุ๊บ นี่ หาตัวแจกฟรีก่อน อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ OHO Coco ชุดทดลอง ตัวแจกฟรีมันจะเขียนว่าชุดทดลองนะครับ เนี่ยสินค้า0 บาท แล้วก็จ่ายแค่ค่าส่ง54 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะเอานะครับ ตอนนี้มีเหลืออยู่ 3,194 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีตัวนี้อีก ตัวนี้คือบันโรเซ่ชุดทดลอง อันนี้ก็0 บาทนะครับ ค่าส่ง65เหลือ 34,000 เหลือ 34,994 ชิ้นนะครับ โอ้ ระบบนี้ใจดีมากนะครับ แจกเยอะมาก อันนี้ตัวนี้นะครับวีต้าดีเนี่ยเป็นตัวบำรุงสายตานะครับ คนที่อายุ 40 ขึ้นไปนะครับ จริงๆ 30 ก็เริ่มแล้วนะครับ คนที่อายุ 30 ขึ้นไปที่แบบว่าเล่นมือถือบ่อยๆ รู้จักใครบ้างครับ ที่มีอาการประมาณนี้ อายุ 30 นะครับ ขึ้นไปแล้วก็เล่นมือถือบ่อยๆ จ้องมือถือบ่อยๆนะครับ เอาตัวนี้ไปลองวีต้าดีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่แก้ปัญหาสายตาทำให้สายตาชัด มันมีช่วงหนึ่งที่ผมเป็นตากุ้งยิงนะครับ เป็นตากุ้งยิง แล้วก็ตาระคายเคืองมากนะครับ ก็ผมก็ไปซื้อยาแก้ตากุ้งยิงมากินนะครับ แล้วก็กินตัวนี้ไปด้วยนะครับ วีต้าดี นะครับ มันทำให้แบบตาเราใสขึ้นนะครับ มองชัดเจนขึ้น ตอนนั้นนี่ตาปิดมากเลย วีต้าดีนะครับใครอยากเอาตัวนี้เซตทดลองนะครับ มันติ๊กได้หลายอันเลยนะครับ ใครจะเอาตัวเซตทดลองเอานี้ด้วยเอานี้ด้วยเอานี้ด้วย มันจะมีช่องให้ติ๊กข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องให้ติ๊กแบบเนี้ย ติ๊กเลือกข้างหน้า จะเอาตัวไหนบ้างนะครับ ก็ติ๊กติ๊กเลือกไปนะครับ แล้วก็จ่ายแค่ค่าส่งนะครับ เอาตัวนี้มันเขียนว่าหมดสต็อกนะครับ <laughs> พูดมาตั้งนานหมดสต็อกลืมดูนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาเติมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเบอร์2ซอง บวกมาร์กนะครับ มาร์กชุดทดลองด้วยนะครับ ตัวนี้เหลือ 2,670 ชิ้น ค่าส่ง 54 บาทนะครับ จ่ายแค่ค่าส่ง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เด็ดมาก ยาสีฟัน Confident สินค้า 0 บาท ค่าส่ง 54 นะครับ จะพูดทำไมในเมื่อหมดสต็อก <laughs> เอาอีกแล้ว ตัวนี้เป็นยาสีฟันที่ ขจัดคราบหินปูนนะครับ ใครที่มีหินปูนเยอะๆนะครับ เวลายิ้มแล้วเห็นหินปูนเนี่ย จัดไปเลย <laughs> เวลายิ้มแล้วเห็นหินปูนนะครับ จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ แล้วก็สินค้ามันขึ้นว่าหมดสต็อก แต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวบริษัทอาจจะเพิ่มให้นะครับ เพราะว่าเพิ่มให้เรื่อยๆอยู่แล้ว ตัวไหนหมดบริษัทก็จะเพิ่มให้นะครับ แล้วก็มีหนังสือของอาจารย์เจตด้วยนะครับ ใครรู้จักอาจารย์เจตบ้าง เดชคัมภีร์ลับ Copywriting นะครับ ตัวนี้ เหลือ 121 ชิ้นนะครับ ผมมีหนังสือทั้ง 5 เล่มนี้เลยนะครับ ซื้อมาครบหมดแล้วนะครับ จริงๆซื้อข้างนอกนะครับ ซื้อข้างนอก ไม่ได้ซื้อในระบบนี้ แต่ระบบนี้เอาหนังสือมาขายด้วยเจ๋งมากนะครับ ใครที่แบบว่าไม่ถนัดอ่านหนังสือนะครับ แล้วอยากได้เป็น audio book แบบเอาไว้ฟังอะนะครับ ใครที่แบบอ่านหนังสือแล้วหลับ อยากได้ audio book แบบไว้ฟังนะครับ ติดต่อผมได้ใน LINE นะครับ ติดต่อผมได้ใน LINE ผมมีให้นะครับ ผมช่วยอาจารย์เจตขายอยู่เหมือนกัน <laughs> ผมช่วยอาจารย์เจตขายแบบ audio book อยู่นะครับ ติดต่อได้นะครับ ใครแบบอยากได้อยากเข้าฟังผ่านแอปได้เลยนะครับ มีทุกเล่มเลยนะครับ มีเดชคัมภีร์ลับ Copywriting ไอตัวเนี้ยเป็นคัมภีร์ที่ช่วยเขียนโพสต์นะครับ แล้วก็เดชคัมภีร์ลับ Advertising นะครับ ตัวนี้จะปูพื้นฐานด้านการตลาดนะครับ ปูพื้นฐานด้านการตลาด ว่าการตลาดเนี่ยไม่ใช่การลองผิดลองถูกนะครับ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็เดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำรานะครับ เล่มนี้คือสูตรลับในการตอบแชทลูกค้านะครับ ตัวเนี้ย เดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำราเนี่ย เป็นสูตรลับในการตอบลูกค้านะครับ ตอนนี้ระบบหมดสต็อกนะครับ ใครอยากได้ เป็นเล่มหรือว่าเป็น audio book นะครับ ติดต่อผมได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นเซตก็มีนะครับ เป็นเซตคือชุด 5 เล่มเลยนะครับ หมดอีกแล้ว ถ้าหมดก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมมี <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเดชคัมภีร์ลับนักขายมือโปรนะครับ ตัวนี้เนี่ยแก่นของมันนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึง คือนักขายที่ดีนะครับ นักขายที่ดีเนี่ยต้องมีความกระตือรือร้นที่จะขายนะครับ นักขายที่ดีต้องมีความกระตือรือร้นที่จะขายนะครับ นักขายมือโปรที่มียอดนะครับ กับนักขายที่ไม่มียอดนะครับ ต่างกันตรงความกระตือรือร้นนะครับ แล้วก็จะมีอื่นๆอีก หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเคล็ดลับให้นะครับ นักขายมือโปรเล่มสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดชคัมภีร์ลับอดัม ตัวนี้เป็นเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องราวของนักขาย แบบว่าเราอ่านไปเพลินๆ อ่านเรื่องราวเรื่องเล่านะครับ แล้วก็จะได้ไอเดียเยอะเลยในการขายในการทำการตลาดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกสินค้าในระบบนะครับ เป็นสินค้าในระบบแล้วก็เป็นสินค้า อัปเกรดนะครับ อัปเกรดหมายความว่า ปกตินะครับ แอปทั่วๆไปที่เราเห็นเช่นLazada Shopee อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็มีสินค้าเยอะแยะเลยให้เราซื้อไปใช้ไปบริโภคใช่ไหมครับ แต่ในแอปนี้นะครับ ในแอปเนี้ยเขาบอกว่า ถ้าเราอยากเป็นตัวแทนนะครับ อยากเป็นตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อก อยากเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัท รับกำไร 50% จากสินค้านะครับ รับกำไร 50-70% จากสินค้าเนี่ย สามารถสั่งซื้อสินค้าพวกนี้นะครับ มันจะมีสินค้าที่เรียกว่าชุดอัปเกรด ผมอัปเกรดแล้วมันก็เลยไม่เห็นนะครับ สินค้าชุดอัปเกรดมันจะเขียนว่าอัปเกรด BO BO ย่อมาจาก Business Owner นะครับ ประมาณนั้น เนี่ยมีสินค้าหลายแบรนด์เลยนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใหม่ ไอตัวนี้ช่วยลดน้ำหนักนะครับ XS เนี่ย Confident ก็คือยาสีฟันนะครับ แล้วก็ มีตัวไหนอีก ช่วงนี้ Confident หมดนะครับ ขายดีมาก ตัวนี้เป็นแป้งพับนะครับ มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 อันนี้เพียวมิโกะนะครับ เพียวมิโกะเป็นตัวดูแลน้องสาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมาร์คนะครับ มาร์ค อันนี้เป็น โฟมกับเซรั่มนะครับ ดูแลผิวหน้านะครับ มีครีมกันแดดนะครับ ครีมกันแดดครีโอ มีเคลียร์ Triple Skin มีเยอะเลยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย LEEZ นะครับ มี C Well ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นวิตามิน C แล้วก็อันนี้เป็น skincare อันนี้ก็จะเป็นเซตนะครับ เนี่ย ใครสนใจอยากซื้อหรือว่าอยากขายนะครับ ถ้าซื้อไปก็ไปดูแลตัวเองนะครับ ถ้าขายก็ได้กำไรประมาณ 50% 50% นะครับ โคตรเยอะเลยนะ 50% ตัวนี้ไฟเบอร์นี่เป็นตัวดีท็อกลำไส้นะครับ ไฟเบอร์ เดี๋ยวผมให้ดูไฟเบอร์ นี่นะครับ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ เห็นลำไส้ไหม ลำไส้ที่แบบเต็มไปด้วยผลไม้นะครับ <laughs> แล้วก็เขาจะทำเป็นซองแบบนี้นะครับ จะทำซองแบบนี้นะครับ ชงแล้วก็กินก่อนนอน กินก่อนนอนอร่อยมาก อารมณ์จะคล้ายๆกับกิน น้ำฝรั่งนะครับ คล้ายๆกับน้ำฝรั่งอร่อย แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะถ่ายนะครับ แล้วก็ มีตัวไหนอีก เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอะ ไฟเบอร์นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นวิตามินซีนะครับ อันนี้นะครับ Hole in One Coffee นะครับ เป็นกาแฟ ท่านชายนะครับ เป็นกาแฟที่ทำให้ท่านชายคึกคักนะครับ Hole in One Coffee นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น UV Protect อันนี้เป็นเพียวมิโกะดูแลน้องสาว ตัวนี้เป็นลิปนะครับ ลิป อันนี้เป็นอะไรเอ่ย MAAI Concentrate Cream นะครับ เป็นครีม เหลือ 9 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นออยล์ อันนี้เป็นเจล แล้วก็ เจลลี่ ตัวนี้แหละ เฮ้ย ใช่ไหม เจลลี่สเปร่า ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมกินเมื่อกี้ เป็นเจลลี่เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ 1 กล่องนะครับ 1 กล่อง 550 เหลืออยู่ 15,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีเซต2 กล่อง เซต3แถม1นะครับ เซรั่มเกาหลี อันนี้ OHO ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ โอโห หรือเปล่า โคโค่ เนี่ยนะครับ ก็เซตทดลองจะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ไม่ทดลองนะ ข้างล่างนี่คือเซตเอาจริงนะครับ ข้างล่างคือเซตเอาจริง เซตทดลองจะอยู่ข้างบนนะครับ ที่มันเขียนว่า 0 บาทนะครับ ใครจะเอาของแถมนะครับ เนี่ยมาเลือกตรงเซ็ตทดลอง0 บาทพวกนี้นะครับ จ่ายแค่ค่าส่งนะครับ แล้วก็ใครสนใจหนังสือนะครับ หรืออยากได้ Audio Book นะครับ เล่มไหน หรือไม่รู้ว่าจะเอาเล่มไหนดีนะครับ อยากถามอยากปรึกษาผมนะครับ ปรึกษาได้ เพราะว่าเฉพาะหนังสือนะครับ ผมเคยเอาราคาหนังสือที่ห้อง เอาราคาหนังสือที่ผมซื้อนะครับ เอามาบวกกันเล่นๆประมาณ 200,000 <laughs> เฉพาะราคาหนังสือนะครับ ประมาณ 200,000 เยอะมาก ชอบสะสมหนังสือ ชอบสะสมหนังสือมารู้สึกเหมือนสะสมอาวุธนะครับ สะสมอาวุธ ครูริชใช่ไหมครับ ครูริชสวัสดีนะครับ พี่สุพิชาอยากได้อะไรบ้าง เดี๋ยว inbox มาหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้ ใครอยากได้อะไรบ้างนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้ ทักมาทางเฟซก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผม ส่ง Line ID ให้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไซต์ให้นะครับ web.richapp.com นะครับ แล้วก็กดขอรับสินค้าทดลองฟรี แล้วก็จะแปะลิงก์ Line ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีหลายๆคนยังไม่ได้ Line ผม
จ้านะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย ทุกคนไป
<laughs> สวัสดีครับ อันนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวนะ หาไลฟ์สดอันนี้ไม่เจอ พี่ณภาพร สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ มีของแจกเยอะเลย มีของแจกเยอะเลย มาเอาของแจกกันด้วยนะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาสายตา บางคนอาจจะมีปัญหาลำไส้ บางคนอยากผิวขาว อยากอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ไปเอาของแจกได้เลยนะครับ ในระบบ แล้วก็ทักมาหาผมได้นะครับ อยากรู้ว่าตัวไหนช่วยเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนนะครับ อยากขายอะไรแบบไม่ต้องสต็อกนะครับ ไม่ต้องลงทุน ทักมาหาผมได้เลย อันนี้จะเป็นลิงก์ เนี่ยผมกำลังแก้โพสต์นะครับ ผมกำลังแก้โพสต์ใส่ลิงก์แล้วก็ ลิงก์ไลน์ อันนี้เป็นลิงก์ไลน์ ลิงก์ไลน์เนี่ยมันจะทำให้คนสะดวกนะครับในการ กดเพิ่มเพื่อนเรานะครับถ้าใช้แต่ไอ Line ID บางคนก็แอดไม่เป็นนะ ผมก็เลยแปะลิงก์ไลน์ให้ด้วยตลอดนะครับเวลาโพสต์หน้าเฟซ อันนี้ติดต่อผมที่ ติดต่อ ขอปรึกษา Line ID จึ๊บแล้วก็ เข้าเว็บไซต์แล้วกดขอรับสินค้าทดลองฟรี เข้าเว็บไซต์นี้ แล้วกดปุ่ม ขอรับสินค้าทดลองฟรี ด้านบน เข้าเว็บไซต์นี้แล้วกดปุ่มขอรับสินค้าทดลองฟรีด้านบนนะครับ อันนี้ใครที่สนใจสินค้าทดลองฟรีนะครับหรือว่าอยากเข้าไปดูระบบนะครับอยากเข้ามาสร้างรายได้แบบผมนะครับผมได้รายได้เป็นรายได้เสริมนะครับเป็นรายได้เสริมได้ไป 160,000พี่ธนัทใช่ไหมครับพี่ธนัทสวัสดีครับโอ้พี่ธนัทมาดูผมด้วย เดี๋ยวผมทักไปหาพี่นะครับมีเรื่องคุยเยอะแยะเลย อันนี้นะครับแปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะแปะให้ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับ แปะให้ตรงคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ ปักหมุดได้ไหม ปักหมุดชึบ ปักหมุดความคิดเห็นนะครับ โอเคปักหมุดแล้วนะครับปักหมุดแล้วนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ เป็นลิงก์ขอรับสินค้าทดลองฟรีนะครับแล้วก็ เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ก็ไปเอานะครับแล้วก็ในอื่นๆด้วย อยากได้อะไรก็ไปเอาเลยนะครับ มีสินค้าทดลองฟรีให้นะครับแล้วก็พอใช้ได้เห็นผลก็สมัครก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมมาเจอกันในครั้งหน้านะครับเจอกันครั้งหน้าไลฟ์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ